ข้อนี้จะเป็นเรื่องของการสื่อสารเพื่อติดตามผลนะคะ เวลาที่เราจะต้องไปคุยงานกับ ผู้จัดการร้านหัวหน้าแผนก section ต่างๆนะคะ หรือเจ้าของร้านค้าเนาะอย่างน้อยเนี่ยเรารู้ว่าเราควรจะมีวิธีการพูดยังไงนะคะ จริงๆมันเป็นหลักง่ายๆ เราอาจจะทำอยู่แล้ว อันนี้แค่รวบรวมให้เป็นเหมือน checklist นะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยข้อแรกเราต้องทำอะไร ข้อที่สองเราต้องทำอะไรนะคะ ในแง่ของการสื่อสาร เวลาเราไปคุยกับ ทางเจ้าของร้านหรือทางหัวหน้าแผนกผู้จัดการร้านอย่างน้อยเนี่ยเราต้องการไปติดตามงานเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงนะคะ ข้อแรกเลยคืออย่างน้อยเนี่ยก่อนที่เราจะคุยกับเขาเราต้องรู้ว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยด้วยจุดประสงค์อะไร อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ในใจก่อน เพื่อที่ว่าเราเองก็ต้องเตรียมไว้ว่าเราจะไปเข้าไปคุยอะไร แล้วเราคาดหวังอะไรต้องการอะไรจากเขานะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะของการที่เราจะเข้าไปคุยเพื่อติดต่อตามงาน ติดต่อประสานงานนะคะ รู้ว่าจะต้องไปคุยกับใคร เช่น เราจะไปคุยกับ section คนนี้ เอ๊ะเขามี character ยังไง เขามีนิสัยใจคอยังไง อย่างน้อยเรารู้เบื้องต้น ยิ่งถ้าเราทำงานในร้านเนี่ย เราพอจะรู้คร่าวๆอยู่แล้วว่า พี ไอ คนนี้เป็นยังไง บี เอ คนนี้เป็นยังไง หรือ พี่ผู้จัดการร้านสาขานี้เป็นยังไงนะคะ แล้ว คนแบบเนี้ยอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราจะเข้าหาเขายังไง จะควรจะเข้าไปคุยกับเขาแบบไหน นะคะะการใช้ภาษากายเมื่อกี้เราพูดกันมาเยอะแล้ว ก็ควรจะใช้ภาษากายเนี่ยให้เหมาะสมในฐานะที่เราเข้าไปคุยกับเขา แล้วก็ต้องจับภาษากายของเขาด้วยนะคะ ว่าเขากำลังเอ๊ะรำคาญเราอยู่หรือเปล่า เอ๊ะเรายุ่งแล้วเราไปขัดจังหวะเขาหรือเปล่ายังไงนะคะ แล้วก็การสนทนาอย่างที่บอกค่ะ สื่อสารให้ตรงประเด็น หัดฟัง หัดตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืออย่างน้อยบางทีเนี่ย เขาเราอาจจะไม่ได้คำตอบในตอนนั้น แต่อย่างน้อยเรามีการทิ้งท้าย เช่นอาจจะอ่าไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวถ้ายังไงมีโปรโมชั่นเพิ่มแล้วเดี๋ยวหนูมาตามกับพี่อีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะอันนี้ แต่มีการทิ้งท้ายนิดนึง ถึงแม้เราจะยังไม่ได้คำตอบตอนนั้น แล้วก็เดี๋ยวยังไงหนูมาสอบถามพี่เพิ่มเติมพรุ่งนี้นะคะอ่ะนะคะ ทิ้งท้ายแล้วก็ติดตามผลต่อนะคะ อันนี้เป็นหลักสั้นๆง่ายๆนะคะ ในการที่ว่าถ้าเราจะต้องไปคุยงานกับใคร อย่างน้อยเนี่ยเรามีข้อคร่าวๆพวกนี้ไว้ในใจนะคะ เพื่อฝึกว่าเราจะได้ไปคุยกับเขาเพื่อให้ได้ผลซึ่งอย่างน้อยเนี่ยตามที่เราต้องการน่ะนะคะ
เอ้า
บิ๊กซีสวัสดีครับพี่เอ็มสาม
จ้ะโอเค
พี่เอ็มสามวันนี้ตัวสินค้าของผมมีสินค้าใหม่เป็นซันซิลเนเชอรัลสีม่วงอะครับเพิ่งจะเข้า เพิ่งจะเข้าใหม่ขอแต่พ็อกมันยังไม่มาผมขอพี่วางแทรกขาก่อนได้ไหมฮะ
อืม ตอนไหนเข้ามาเยอะปะ
ตอนนี้สินค้าใหม่มีเข้ามาอยู่อย่างละสองลังอะครับเป็นตัวแชมพูแล้วก็ครีมนวดทั้งสองสูตรเอ้ยทั้งสองขนาดเลย
สองลัง อืม
ครับ
มันไม่มีเพราะก็ลงไม่ได้อยู่แล้วแกก็รู้
อ่านี่เข้าใจครับพี่แต่ผมก็เลยมาขอพี่ก่อนถ้าอย่างนั้นอ่ะผมขอลงเป็นพื้นที่พิเศษได้ไหมเพราะว่าตัวเนี้ยสินค้าเราอ่ะมีรายการโปรโมชั่นพอดีเป็นรายการลดราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจากปกติด้วย
อืม อืม อ
ซึ่งมันเล่นืคู่กับทุกสูตร
ม พื้นที่พิเศษมันก็ลงของไว้แล้วอ่ะจะเอาไปลงตรงไหน
ก็ถ้าเกิดหัวตรงนี้ที่ไม่ได้จริงๆอ่ะก็จะมีตรงหัวพื้นที่ด้านในที่เป็นหัวของผมเองอยู่ถ้างั้นผมขอพี่ลงไปตรงนี้แทนละกันแล้วก็มันจะมีตัวพรีเมียมต่างหากเข้ามาซึ่งถ้าเกิดพี่ให้ผมลงก่อนล่วงหน้าเนี่ยแล้วเดี๋ยวบริษัทเขา
อืม
confirm มาแล้วว่าสินค้ามีเข้ามาแน่นอนแล้วก็มีโปรโมชั่นรองรับต่อยาวด้วย
อืม อืมแล้วพรีเมียมมาเมื่อไหร่
พรีเมียมถ้าพี่ให้ตรงรอบเนี้ยพรีเมียมจะมาประมาณช่วงโบน่าซึ่งตอนนี้ผมเอาพรีเมียมตัวเก่าอะที่หมดรายการแล้วมาตัดต่อให้พี่ก่อนได้
อืม มันไม่แน่นอนเนี่ยสิ
คือไม่แน่นอนแบบไหนพี่ก็
มันไม่ชัวร์สิว่ามันจะได้จริงหรือจะเข้ามาไหมถ้าพี่ลงให้แกแล้วถ้านายพี่ด่าล่ะ
เข้า ถ้าตัวเนี้ยเข้าจริงผมผม confirm กับตัวซุปมาเรียบร้อยแล้วว่าเข้าชัวร์พี่แล้วก็ตอนเนี้ยสินค้าที่ใกล้หมดอายุตัวหมดหมดอายุเนี่ยบริษัทก็ทำ
เออ
ทำราคามาแล้วเหมือนกันครับ
อืม ขอหัวใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ของมีแค่นั้นพอเหรอ
ของสินค้าใหม่ที่ผมแจ้งพี่ไปอ่ะมีอย่างละสองสีใช่เอ้ยอย่างละสองสอง
อืม สองไซส์อืม
สองลังทั้งหมดมีสี่ลังแล้วก็
อืม
ตัวสินค้าที่ลงรายการจริงๆอ่ะมีสต็อกเพียงพอครับตัว Natural ทั้งหมด
อืม จะเอาสีอื่นมาลงด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ลงควบด้วยครับพี่มีป้ายราคามีป้ายสื่อมาตกแต่งแล้วก็มีตัวของแถมเป็นลักซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้า
ของไม่เยอะอะสิ แล้วของอันนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยแกจะไปเก็บไว้ไหน ไม่ขายไง
ตัวไหนพี่
ตัวที่มันลงอยู่นี่ไง
ตัวที่ลงอยู่มีโปรโมชั่นควบคู่ไงครับตอนนี้มีโปรโมชั่นควบคู่ที่ผมแจ้งพี่ไปก็คือตัวซื้อรายการ
อืม
Unilever เอช ดี เอ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทลูกค้าจะได้เป็นตัวลักเคียมน้ำซึ่งลูกค้าตัวนี้ลูกค้าจะได้ของแถมอยู่แล้วแล้วก็มีรายการโปรโมชั่นต่างหากอยู่แล้วด้วยครับพี่
อย่าชัวร์นะว่าของพรีเมียมเข้ามาพอ
พอครับเพราะว่าตัวนี้ผมยืนยันกับทางซุปมาเรียบร้อยแล้วผมแค่มาแจ้งให้พี่ทราบว่านะพี่จะให้ผมหรือเปล่า
อืม อืมดูจากของแล้วพี่ว่าน่าจะไม่ได้เต็มหัว
ตัวใหม่เหรอฮะ
อืม
ก็มีตัวสินค้าที่เป็นตัว Natural สูตรเก่าต่างหากแล้วก็วางตัวพรีเมียมควบคู่กันไปซึ่งของตัวนี้ผมผมเช็คสต็อกมาเรียบร้อยแล้วว่าพอแต่มีมีแค่แค่ตัวใหม่เท่านั้นเองที่สินค้าค่อนข้างจะน้อย
อืม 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 โอเค อย่าทำให้มันโล่งล่ะจัดการเก็บให้เรียบร้อย
ครับพี่ ครับผมครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเค